HR-V ปี 2024 โฉมเดียวกับป้ายแดงป๋ายะจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี ออกใหม่ป้ายแดงเป็นล้านล้านเอ็ดล้านสองราคาตัวเริ่มต้นนะ แต่ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 1 2ถึง3แสนนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว2ถึง3แสนคันนี้เป็นรถบ้านซื้อหน้าบ้านลูกค้าเลย ไมล์แค่ 7,000 โลน้ำมันเครื่องยังบ่เคยถ่ายแม้แต่ครั้งเดียวนะ มาดูรถเลยนะครับผม มาพร้อมยาง Bridgestone แม็กฮอนด้าสีเทาแรมโบโคตรสวย พวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ท อันนี้สตาร์ทแล้วนะ อันนี้สตาร์ทแล้วนะ เครื่องยนต์เบนซินนะครับผม เกียร์ออโต้จอกล้องถอย ออปชั่นโคตรเยอะจัดเต็มนะครับผม สมราคาเลยนะครับ สมราคาเอาไปฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้นะครับ แอร์โคตรฉ่ำสตาร์ทแล้วนะ แล้วที่สำคัญตัวใหม่ป้ายแดงครับผม ปี 2024 มาพร้อมกับแอร์หลัง โอ้โห นะครับ นะ รีวิว Honda มาต้องนาน เพิ่งเจอนะครับผม แอร์หลัง นอกจาก CRV แล้ว HR-V มีแอร์หลังแล้วด้วยนะครับผม ที่สำคัญ CRV ครับเขาเป็นระบบไฟฟ้า คันนี้ก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผม และที่สำคัญ นี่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 โชว์ก่อนโชว์กุญแจอยู่ไหน เดี๋ยวหากุญแจก่อน นี่ ไม่ต้องกดตรงฝาท้ายก็ได้ กดตรง hood นะครับ กดตรง hood อ้าวอายเลย อาย อาย กดไม่ติด อาย อาย จริงจริงจริงๆมันกดตรงนี้ได้ แต่ว่าใช้ไม่เป็นอายเลย โอ้ยอยากสิโจ้เขาจังหน่อย พี่น้องเอ้ยนะครับผม คือความเข้าใจก็น่าจะแบบว่าต้องไม่สตาร์ทรถอยู่นะครับผมก็คือกดจากกุญแจได้เลยนะครับ ประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ป๋าไม่แน่ใจนะครับดากเดิมท้ายเดิมบล็อกแม่แรงอยู่ครบยางอะไรรุ่นนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเพราะว่าเปิดไม่เป็นนะครับผมถุงอันนี้ยังอยู่อยู่เลยนะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่า สายพ่วงนะครับผมมีสายพ่วงชุดเครื่องมืออยู่ในถุงยังไม่แกะใช้ นะรถบ้านไม่แค่7,000 โลไม่7,000 โลเติมเบนซินนะครับผมน้ำมันเบนซินโคตรสวยอ่ะดูดิ น่าใช้แล้วได้เบาะหนังด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาปี 2024 ตัวเดียวกับหน้าโชว์รูมนะครับผมนะสุดสวยสุดจับ จัดไปพี่น้องเอ้ย FC ปายะบ้านท่า HR-V เทาแรมโบสุดตริ่งกระดิ่งแมวนะครับ ดูห้องเครื่องอันนี้สตาร์ทแล้วนะ ย้ำว่าสตาร์ทแล้วนะครับผม เงียบกริบ นี่สตาร์ทแล้วนะ นี่สตาร์ทแล้วนะ โอ้สวยเลยเบรก ABS เงียบ ที่มันเงียบคือเครื่องมันพัง สตาร์ทแล้วเครื่องมันพังมันไม่ติดหยอกโอ้ยเกือบสีซื่อแล้ว คือระบบตัวใหม่มันเงียบนะครับมันเงียบ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะดังฮืดอีกสักพักหนึ่งก็เงียบนะครับผมเป็นระบบตัวใหม่นะ เอาไปฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยค่างวดหมื่นกลางๆนะครับเสี่ยยะป๋ายะจัดให้ FC ป๋ายะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย เอาไปฟรีดาวน์เป็นกำลังใจป๋ายะแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้แช่ให้ป๋าน้ำเด้อพี่น้องเด้อแก้ว